เอาละครับผม และวันนี้เนี่ย เราก็จะกลับมากันอีกครั้งนะครับ กับเกมใหม่ของทางช่องของเรานะ และวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันในเกม My Hero Academia ฮะ The Strongest Hero Southeast Asia กันนะครับผม ก็ผมเล่นได้ประมาณ 10 กว่าวันแล้วนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม ก็เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ ประมาณนี้เลยครับผมก็เพิ่มเสียงกันสักหน่อยแล้วกันครับ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงมาไหนขนาดไหนนะ เอาละ แล้วก็ไปรับของกันเลยครับผม ก็จะมีประกาศ แต่ละวันนะครับ แล้วก็ฮีโร่แต่ละตัวนะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผม
私は絶対。
แล้วก็เติมเงินนะครับ ก็ผมเติมเอาอุลากาศแล้วนะ 36 บาทนะ แล้วก็ไปดูว่าจะมี quest ประจำวันเช่นเคยฮะ เกมแบบนี้ ก็จะมากับ quest ประจำวันนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่หอพักกันนะ แล้วก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับผม แล้วก็กดออกมาครับผม แล้วก็จะได้ quest เลยนะ ก็ quest ก็ไม่ได้ทำยากอะไรมากมายนะครับผมสำหรับ quest ของเกมนี้นะ แล้วก็ไปกันครับ แล้วก็เราจะไปดูทางด้านของรับของกันก่อนนะ นี่ฮะ รับไปเลยครับผม ก็จะมีการเก็บพลังไว้ เล่นกับบอทอะไรประมาณนั้นนะครับผม PVE ฮะ แล้วก็ไปที่กิลกันบ้างครับผม ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กิลโนวันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็กิลขึ้นเลเวล2แล้วนะ นี่ครับผม ก็ไม่รู้ว่ากิลอะไรครับผมกดเข้ามานะ แล้วก็ไปดูกันครับ วันนี้เนี่ยก็เป็น Endeavor เข้ามาพอดีเลยนะครับผม แต่ว่าเราไม่มีเงินจัดนะฮะ ก็เลยไม่ได้สุ่มนะ แล้วก็ไปสุ่มฟรีกันนะครับผม สุ่มแบบ ไม่มีอะไรกั้นนะจังหวะนี้ กดไปชื่อช่องเราเลยแล้วกันครับผม OverH นะไปครับ กดไปฮะ Over แล้วก็เติมตัว H ฮะ ไปครับผม โอ้โห เศษมิโดริยะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับผม ก็เงินตอนนี้เรามี ทองตอนนี้มีอยู่700นะครับผม ก็ค่อนข้างน้อยเลยนะ แล้วก็ มีโหมด การโจมตีที่ VS นะครับผม สุดยอดทีมเวิร์กนะก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ สายเติมได้เปรียบเยอะมากนะ เพราะว่าการทำคลาสฮีโร่ให้ขึ้นสูงๆเนี่ยพวก SSS พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเอาเรื่องเลยนะครับผม แล้วก็ไปครับผม แล้วก็ไปเจอกับคนนี้กันบ้างนะ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าครับ 50,000 พลังของเราเยอะกว่านะ แล้วก็ตัวละครก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับผม เปิดเกมมาครับผมจะเอาทางด้านของ มันชื่อว่าอะไรนะเรดไลออดนะไปยืนข้างหน้านะครับผม แล้วมีอุรารากากับทางด้านของโทคุยูมิฮะอยู่ ทางด้านหลังนะครับผม นี่ฮะโฟคุยูมิไปฮะหนึ่งจังหวะครับผมแล้วก็บินขึ้นฟ้าไปฮะแล้วก็ลงมาแล้วก็ตีฮะ แล้วก็เปี้ยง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 ไปฮะโอ้โหโคตร โคตรนัวฮะใส่นัวกันจะจัดไปฮะจังหวะนี้ โดนไฟฟ้าช็อตแล้วหมัดมาของตัวอะไรไม่รู้ฮะ แล้วก็คืนไปครับผมลงไปนอนแดนนะ คิริชิมะครับเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไปฮะ แต่จังหวะนี้อุรารากะบินอยู่ฮะโดนหล่นทางด้านของสายฟ้าของ คารุมินารินะครับผมแล้วก็นี่ฮะ Dark Shadow ของเราไปฮะ แล้วก็ไปครับผม แล้วก็อุรารากะโอ้โหทำ damage สูงมากครับจังหวะนี้ แล้วก็ Dark Shadow ไปฮะแล้วก็เป็นทางด้านของเรดไลออดออกมาครับ แล้วก็โดนสวนไปฮะจังหวะนี้ เป็น3-1ฮะแล้วหมัดไปอีกครั้งครับ อูคุยูมิมาไปจังหวะนี้ แล้วก็ ulti ไม่ใช่นะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห โคตรจะนัวครับผม และเป็นอุรารากะฮะที่ทำ damage สูงสุดของทีมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็วันหนึ่งเนี่ยจะเล่นได้ประมาณ5ครั้งนะครับผม แต่เจอแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยฮะก็เลยไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่นะสำหรับโหมดนี้ ก็ต้องรอมีฮีโร่ที่โหดกว่านี้เยอะๆครับผม แล้วก็ทางด้านของแล้วก็ไปดู ทางด้านของ arena กันบ้างนะครับผม แมตช์ Point War เนี่ยก็ยังไม่เปิดนะครับผมก็จะเปิดประมาณ11 โมงนะ ซึ่งตอนนี้ผมอัดประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับผม แล้วก็ไปเล่นแบบธรรมดากันดีกว่าครับ แล้วก็มาดูกันครับผมก็เจอกับคนที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ครับผม เป็นคนหรือบอทอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็มาฮะคิริชิมะปะทะคิริชิมะครับจังหวะนี้ หมัดจังหวะนี้สวนไปหนึ่งจังหวะฮะ แล้วก็ตีตีตีไปโดน stun นี่ก็เอาคืนไม่ได้ครับแล้วก็ทุบไปหนึ่งครั้ง นี่ฮะหัวโขกโขกโขกและโขกไปครับผม แล้วก็ฟาดไปฮะจังหวะนี้ ตีตีไปฮะ แล้วก็ออกมาก่อนนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ใช้จังหวะนะครับผม แล้วก็เปี้ยงไปฮะไม่โดนฮะ นี่ฮะ ไม่โดนเหมือนกันฮะโอ้โห ว้าวกันทั้งคู่ฮะจังหวะนี้ และเป็นนี่ฮะซัดไปหนึ่งหนันแล้วโดนฮะ กดไม่ได้แล้วนะแล้วก็เปี้ยงไปหนึ่งครั้งตบ แล้วก็โดนมาจังหวะนี้ โอ้โหโดนใส่แล้วนี่ฮะตีไปตีไปฮะจังหวะนี้ แตกหรือเปล่าฮะ ไม่ฮะเรียบร้อยครับผม แล้วก็ได้ไปฮะ1ตัวแล้วนะ เจอกับมิโดริยะนี่คือต้อง กด dash นะครับผม ให้เขาเนี่ย skill พลาดก่อนนะ นี่ฮะดูนะครับ นี่ฮะ skill เขาจะพลาดแบบนี้แล้วก็ตบไปฮะ1ครั้ง แล้วก็โดนจังหวะนี้ ออกมาแล้ว head นะ overhead overhead ไม่โดนฮะ ไปยังฮะ แล้วก็ออกมาก่อนฮะ แล้วก็จังหวะนี้ ulti ไปฮะ จังหวะนี้ ulti โดนด้วยนะ ไปยังไปฮะ ยังไม่ลงไปนอนกับรากมะม่วงฮะ แล้วก็โดนสวนบ้างฮะจังหวะนี้ ตายหรือเปล่าฮะ โอ้โห โดนยับยับฮะ นี่ฮะฟาดไป1ครั้งแล้วก็เรียบร้อยฮะ โดนหมัดของเคริชิมะอัดไปตายเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเยาโยโมโมะฮะเยาโมมันชื่อว่าอะไรนะ ยาโอโมโมะหรือเปล่าอะไรไม่รู้ว่าก็ไม่ได้ จำอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ไปฮะจังหวะนี้ ไปยัง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งและ5ครั้งครับผม แล้วก็โดนสวนมาจังหวะนี้ออกมาได้ฮะ ตบไปโอ้โหแล้วโดนต่อฮะเรียบร้อยเลยครับผม โดน KO ไปฮะจังหวะนี้ แล้วก็เป็นอุราราคาโอชาโกะฮะจังหวะนี้ แล้วก็บินสู้ไปเลยฮะโอ้โห ตัวที่อุราราคาค่อนข้างที่จะไม่ชอบตอนบินก็คือออไมนะ skill ของออไมมันโหดนะฮะ คือพายุทอร์นาโดมันสามารถพุ่งขึ้นฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็ จะยังไงต่อฮะจังหวะนี้ เข้าไปใกล้ๆแล้วโอ้โหโดนตีฮะโดนตีเรื่อยๆก็บินอยู่ครับผม บินไปจังหวะนี้ตายหรือเปล่าฮะแล้วก็เรียบร้อยครับผม ก็สามารถเอาชนะไปได้ครับผมในเกมนี้ ก็นี่ฮะ3ตัวละคร ที่เราใช้ครับผม ฟุคุยุมิไม่ได้ออกรบเลยนะจังหวะนี้ครับ เพราะว่า ทีมเรามันแก่งครับผม ก็ขิงไปหนึ่งจังหวะฮะโอ้ไม่มีอะไรครับผม ก็ไปกันต่อครับ กับทางด้านของ ฮีโร่นะ แล้วก็จะไปดูกันว่าฮีโร่ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปที่ฮีโร่ครับผม นี่ฮะตัวละครหลักๆก็จะมีอยู่4ตัวนะครับที่ผมจะใช้นะ มีมิโดริยะอิซึคุครับผม ตัวละครที่ผมชอบที่สุด ใน My Hero นะครับเพราะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ผมอัพขึ้น2อันบนนะครับผมแล้วก็ช่วยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับผมเดกุของเราฮะ และตัวที่2นี่ก็เป็นทางด้านของโทโคโยมิฟูมิคาเงะครับผม ก็ กำลังจะขึ้น SS นะแต่ยังไม่มีเศษเลยครับ นี่ฮะของก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะพรสวรรค์ก็ไม่รู้ฮะอัพมั่วๆไปนะครับผม ก็น่าจะอัพเป็นการบินนะครับผมสำหรับผมนะ แล้วก็ของประมาณนี้เลยครับ แล้วก็นี่ครับผม ชื่อฮีโร่อะไรฮะ ซึคุยามิฮะซึคุโยมิฮะโอ้โหชื่ออะไรไม่รู้ครับผม
ダークシャドウとか。
แล้วก็ตัวต่อไปฮะเป็นคิริชิมะเอจิโร่ฮะ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้นะครับผม เขาว่ามันโหดนะมันก็โหดจริงฮะ แล้วก็เราต้องใช้ skill โล่ให้โดนนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับที่แก้ทางยากมากครับผม นั่นก็คืออุรารากะโอชาโกะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่ามันเก่งมากนะ แล้วก็ เราจะไปลงดันกันสักหน่อยแล้วกันครับ เรายังไม่ได้ดู skill ของมิโดริยะอิซาคุนะครับผม แล้วก็ ฟุคุโยมิฟูมิคางิของเรานะครับ เราก็จะไปกันเลยครับผม ที่ด่าน 5.3 นะ คือผมจะตีแค่2ตัวนี้พอนะครับผม แล้วก็ผมจะปล่อยเลยนะ แล้วก็ผมจะกดออกนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็เข้าไปดูกันเลยครับ
いいだろう。
นี่ครับฟุคุโยมิ
俺を使ってみろ。
แล้วก็มิโดริยะ แล้วก็จะมีทางด้านของอุรารากะฮะที่ ตัวมันค่อนข้างเก่งนะ 36 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ตอนไหนนะ แล้วก็ไปดูกันที่ทางด้านของฟุคุโยมิกันก่อนเลยครับผม นี่ฮะพลังของฟุคุโยมินะครับผม ก็ถ้าใครมีก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็น่าจะประมาณกับทางด้านของ ยาโอโมโมะเลยนะครับผม นี่ฮะตีไปฮะ แต่ผมเจอบาคุโกแต่ละคนเนี่ยคือบาคุโกโหดมากนะครับ แล้วก็จบไปเลยฮะจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ skill บินเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวฟุคุโยมิให้โหดๆเลยนะ แต่เราก็ต้องปั้นให้มันโหดก่อนนะครับสำหรับฟุคุโยมินะ แล้วก็ตัวต่อไปฮะตัวแจกฟรีอย่าง มิโดริยะอิซึคุฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผม แต่ skill ว่าวไม่ได้เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ แล้วมาดูกันครับผมจังหวะนี้ ยิงหมัดไปฮะจังหวะนี้แล้วตีฮะผม พลังดีดนิ้วของเขามันแรงเหลือเกินฮะ นี่ฮะตีไปฮะ แล้วก็ตบไป1ครั้ง2ครั้งแล้วก็ตีไปตีไปครับยังไม่ออกมาเลยฮะ แตกตั้งแต่ยังไม่ออกครับผมไปฮะ โอ้โหโดนสวนฮะแล้วก็หมัดไปเตะเรียบร้อยครับผมไม่ได้ใช้อันตีอีกแล้วนะ นี่ฮะแล้วก็ลงไปนอนแดนกับรากมะม่วงฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เกมนี้ฮะ แล้วก็ออกกันเลยครับผมแล้วก็ทิ้งด่านไปฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะสำหรับเกม สำหรับการมาครั้งนี้ก็ มาทำอะไรเฉยๆฮะไม่มีอะไรเลยครับผม แล้วก็ไปรับ quest กันสักหน่อยละกันครับ นะครับรับมา2 quest ฮะ แล้วก็ เขาเนี่ยก็มีการแจกด้านของ Eraser Head หรือไอซาวะ โชตะอะไรหรือเปล่าประมาณนั้น นี่ฮะก็กิจกรรมโคตรจะยากครับผมก็ขอบ่นเลยแล้วกันนะ นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเล่นเนี่ยก็ไปหาโหลดกันมาเล่นได้นะ ผมอยู่เซิร์ฟ 14 นะครับผม และเกมนี้เนี่ยก็ ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปนี้เนี่ย bye จ้า bye จ้า bye ครับผม เอามาจากช่องโปรตีนะครับ bye ครับผม ไปละ เจอกัน